สวัสดีครับ พบกับคุณครูนันทน์ฒิพัฒน์เช่นเคยนะครับ กับวิชาการงานอาชีพ โรงเรียนวัดหาดมูลกระบืออำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ วันนี้นะครับในสัปดาห์ที่ 1 ของปีการศึกษา 2559 นะครับ คุณครูก็จะมานะครับ สาธิตวิธีการทำแตงโมปั่นนะครับ เพื่อคลายร้อนและนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพนะครับ เรามาดูส่วนผสมนะครับของแตงโมปั่นนะครับ อันดับแรกก็คือน้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้นะครับ อันดับที่ 2 ก็คือแตงโมนะครับ 3 ก็คือ นะครับน้ำแข็งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเรามีส่วนผสมต่างๆนะครับ เราก็นะครับใช้ถ้วยตวงนะครับ หรือถ้วยของที่เราหามาได้นะครับ หรือแก้วอะไรก็ได้นะครับ ตักน้ำแข็งนะครับ ตักน้ำแข็งเลย ให้เต็มแก้วหรือว่าพอดีแก้วนะครับ ตามที่จำนวนที่เราต้องการครับเอาละครับ พอเสร็จนะครับ หลังจากนั้นเราก็เทลงไปในโถปั่นนะครับพอโถปั่นเสร็จเราก็นะครับ ตัก แตงโมนะครับที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เป็นชิ้นนะครับ ใส่ลงไป นะครับใส่ลงไป และนะครับตามด้วยน้ำเชื่อมนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็ กดเครื่องปั่นเลยครับ เมื่อเราปั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เราก็เทใส่ภาชนะนะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เราก็เทลงไป นะครับ เราก็จะได้น้ำแตงโมปั่นนะครับ ที่อร่อยหวานหอมนะครับ ในการที่จะไปประกอบอาชีพ หรือต่อยอดจากที่ได้ดูคลิปวิดีโอของครูสอนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เตรียมการนำเสิร์ฟนะครับ โดยจัดถาดนะครับ ก็มีแตงโมนะครับ ที่เราหั่นเป็นชิ้นนะครับ เอามาไว้นะครับ จัดเรียงนะครับ ก็จัดคีบไปครับผม นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็นะครับ ดูผลงานของตัวเองนะครับ ว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยยังพร้อมที่จะเสิร์ฟได้หรือยังนะครับ อย่างตอนนี้อย่างของคุณครูนะครับ ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับลูกค้าได้แล้วนะครับ ถ้าเราจะไปประกอบอาชีพเพื่อจะนำไปขายให้กับ บุคคลอื่นได้รับประทานนะครับ กับแตงโม หวานหอมอร่อยนะครับ จากฝีมือที่เราปั่นเองครับ วันนี้คุณครูก็ขอ จบการนะครับนำเสนอแตงโมปั่นนะครับ หวังว่านักเรียนของคุณครูทุกคนนะครับ หลังจากได้ดูวิธีการทำของครูเรียบร้อยแล้ว จะนำไปต่อยอดให้เกิดนะครับ ประโยชน์สูงสุดกับวิชาการงานอาชีพของนักเรียนนะครับ วันนี้ของครูขอสวัสดีครับ